หนูว่าติดตามจากใน TikTok มันก็ดูเป็นหลายเดือนแล้วแหละค่ะแม่
อ่า
เพราะว่าหนูก็ดูรีวิวนะเออหนูก็นี่หนูก็คิดมีความคิดนะ หนูก็เป็นคนใต้นะ หนูก็พูดเฮ้ย จะปรึกษาอย่างไงนี่แบบหนูว่าเออหนูทำถูกวิธีไหมเหมือนที่หนูทำเนี่ยหนูก็คือแบบหนูก็ยังยังเด็กนะแม่นะคือแบบบางทีหนูทำอะไรแบบไม่รู้เท่าเหตุการณ์ในแบบเนี้ยเออหนูก็อยากถามแบบเฮ้ยฉันทำถูกได้ไง
<chuckles> อ่าอ่าอ่า อืม เออ นะ
แบบนี้แบบยังไงหนูก็รับพระแม่มาแล้วหนูก็อยากทำอยากทำให้ถูกวิธีแม่หนูก็ไม่เคยรักเลยนะก็คือวันพระเนี่ยหนูก็จะซื้อพวกดอกไม้จุดกำยานที่ห้องหนูมีหมดเลยนะแม่นะแล้วเหมือนวันไหนที่หนูไม่สบายใจแบบเนี้ยหนูก็จุดธูปพูดกับคนเดียวอะพูดคนเดียวพูดกับธูปอะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม เออ จุดกำยาน
แต่ก็จริงนะแม่ตั้งแต่หนูรับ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 พระแม่มานะจากหนูอะเริ่มจากศูนย์
อ่า
จากคนไม่มีอะไร
อ่า
หนูว่าเป็นคนแบบไม่อยากพึ่งพ่อแม่คือหนูมาสร้างเองหมดเลยนะแม่นะเหมือนรถเหมือนหน้าที่การงานอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
คือหนูอยู่ห่างกับพ่อกับแม่นะหนูมาทำงานต่างอำเภอนะหนูเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ก็จริงแต่หนูมาอยู่คนละอำเภอกับพ่อกับแม่
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูพ่อกับแม่หนูไม่ได้ได้ไปขอเงินอะไรนะหนูก็คือทำชีวิตของหนูเหมือนหนูสร้างฐานะตัวเองอะ
อืม อืม
เหมือนแต่ก็จริงนะหนูจากเรื่องจากศูนย์เลยตอนเนี้ยหนูก็มีรถมีหน้าที่การงานที่ดี
อืม
หนูไม่มีไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ความคิดของหนูนะ
<chuckles> เพราะว่าเป็นคนเก่งไง
คิดว่าหนูว่า
เพราะว่าเป็นคนเก่ง
หนูก็คิดว่าหนูทำได้
เป็นคนเก่งแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ เราดูแลตัวเองได้ เพราะว่าเราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ และไม่ต้องพึ่งพาใครก็ได้ อันนี้สาวมั่นนะ เป็นสาวมั่นจริงๆ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะลูกนะ สาธุลูก การที่เราได้สนทนากัน เราได้รับรู้แล้ว เราได้มีความเข้าใจ เข้าใจมากขึ้นไหม แม่ขอเป็นวิทยาทานนะ
เข้าใจค่ะ
ขอถ่ายเป็นวิทยาทานนะ
ค่ะ
เข้าใจในการที่ที่เราศรัทธาและเราบูชามากขึ้น
ได้ค่ะ
และการปฏิบัติมากขึ้น จากการที่เราได้ศรัทธาบูชา แล้วลูก ลูกเชื่อมั่นในบารมีของพระแม่ว่าช่วยทำให้เรารวยรวยได้ มีความสุขได้ มีความสำเร็จได้ใช่ไหม ลูกเชื่อใช่ปะ
ใช่ค่ะหนูเชื่อค่ะหนูศรัทธา
เออ
เชื่อเพราะว่าหนูดีจริงนะหนูดีจริงๆกับตัวหนูนะ
ถ้า เออ เออ นี่ไง เพราะความเชื่อ และพอลูกมีความเชื่อ แล้วลูกมีศรัทธา แล้วลูกปฏิบัติ ก็จะยิ่งขึ้นไปใหญ่เลย นะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทำให้สำเร็จ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะ
ค่ะ
เจริญขึ้น แล้วก็
ค่ะ
ร่ำรวย แล้วก็กิจการงานขยายสาขา หรือว่าทำอะไรให้มีความสำเร็จมากๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วเดี๋ยวแม่จะส่งหนังสือไปให้ แล้วก็บทสวดตามนั้นก็ได้นะลูกนะ แล้วก็อ่านธรรมะของพระมารดา แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปัน เพราะว่าลูก ลูก ลูกก็เป็นหนึ่งสายยาน ที่เป็นลูกสายยานที่จะสามารถแนะนำคนอื่นได้ ให้เขาทำความดี เข้าใจแล้วนะว่าการที่ ที่มีพระแม่ ก็คือต้องทำความดี เราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม
ค่ะ
แล้วก็มันจะหนุนดวง หนุนชีวิตเรา บารมีท่านก็จะหนุนเราด้วย ในสิ่งที่เราบูชา นะลูกนะ วันนี้อยากจะบอกอะไรกับอาจารย์แม่บ้าง
ค่ะ
บอกอะไรกับพระมารดาบ้าง
ก็ ก็ดีใจอะค่ะดีใจดีใจที่ได้ได้ได้พูดคุยกัน
อืม เออ
แต่แต่เหมือนกับยังไงอะเหมือนคนแบบเขาไม่รู้ว่าแม่เอ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยนู่นนี่นั่น
อืม เออ เออ
แต่เหมือนคนที่เขาสัมผัสสัมผัสได้จริงๆอะแม่เขาไม่ได้บ้านะเขามีจริงนะ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่
หนูก็เคยพูดนะเฮ้ยมันเขาไม่ได้บ้านะเขามีจริงนะฉันฉันสัมผัสได้นะ
เออ ใช่
เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้บ้าเขามีจริงฉันสัมผัสมาแล้วเมื่อก่อนหนูไม่เคยสัมผัส
เออ
หนูก็เคยสงสัย
เออ
เอ๊ะอะไรนะ
เออ
พอว่าวันหนึ่งหนูมาอยู่จุดจุดนี้อะแม่
อืม
เฮ้ยเขามีจริงนะเขาไม่ได้มโนนะไอคนที่มโนเขาก็มโนไปไอไอไอที่เขาจริงอะแม่
เออ อืม
คือจริงอะเขาจริงอะ
อา
มันแบบ
ใช่แต่แต่ลูก
นั่นแหละหนูหนูได้เข้าใจว่าเขามีจริง
ลูกดูของแม่ลูกก็เชื่อว่าจริงใช่ไหม ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาด่ากันเขาว่ากันแม่ก็มองเป็นธรรมดา
ถูก
เข้าใจเปล่า มองเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มีสองด้าน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นมีคนเชื่อและไม่เชื่อ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่แม่ได้แชร์น่ะ แม่ก็อยากแบ่งปันให้กับคนที่ ที่มีองค์อะเหมือนลูกอะ ก็ยังต้องการความเข้าใจ แล้วก็ต้องการที่ปรึกษาอยู่ใช่ไหมลูกนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้แม่ก็สาธุนะ ให้เจริญเจริญ อ่ะเดี๋ยวแม่ท่องมนต์ให้หลับตา ผ่อนคลาย โอมบะเกรยาสรามเกปาดีปาตัมเกปาลาชรามเกปาเนกปาริยสรามเกปาตัมเกจิรวาตัมเกชราปาตัมเกจิรวาตัมเกปาริยสรามเกปาลาตัมเกปาลามเกจิรวาตยสรามเกปาตัมเกวาริยชราปาเกมกลาปาเกชรามเกปาริยตัมเกปาตัมเกปาริยสัมโอม ลืมตาลูก ลืมตา รู้สึกอะไรบ้างไหม รู้สึกเบาๆ
ก็รู้สึกแบบ วิววิวเบาๆนิดนึง
เบาๆเออ นะ เดี๋ยววันไหนตั้งใจแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนั้นลูกก็เหมือนกับว่าต้องปฏิบัติก่อนที่จะเสริมบารมี แล้วแม่จะเสริมองค์ในให้นะ อันนี้เป่าเป่า
ค่ะ
ปัดเป่าสิ่งอุปสรรคอะไรให้นะลูกนะ แล้วมีโอกาสคงได้เจอกันนะลูกนะ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ ค่ะ
อืม